Alex Lacazette, Alex Lacazette.
สวัสดีแฟนๆช่องทุกคนนะครับ ตอนนี้เรามีเพจ Facebook กลุ่มแล้วก็ ไอ จี นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปด้านล่างนะครับ อย่าลืมไปกดติดตามกันเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ สรุปข่าวอาร์เซนอลช่วงเย็น ราชันขอคำตอบปืนเรื่องโอบาภายใน สิบห้า มิถุนายน ทีมราชันชุดขาวต้องการได้คำตอบเรื่องการคว้าตัวปีแอร์อเมริกโอบามยอง ศูนย์หน้าอาร์เซนอลภายในวันที่ สิบห้า มิถุนายน มิเช่นนั้นจะหันไปหาตัวเลือกอื่น โอบามยองกำลังจะหมดสัญญากับอาร์เซนอลในช่วงซัมเมอร์ปีหน้า และถูกคาดการณ์ว่าจะไม่ต่อสัญญาฉบับใหม่ในถิ่นเอมิเรตสเตเดียมออกไปอีก ทำให้หลายสโมสรยักษ์ใหญ่ต่างจับตามองศูนย์หน้ากาบอง ขณะที่เดอะกันเนอร์ก็พิจารณาขายในช่วงซัมเมอร์นี้ ดีกว่าเสียฟรีในปีหน้า เดลี่มิเรอร์สื่ออังกฤษ รายงานว่าทีมราชันชุดขาว ต้องการคว้าตัวโอบามยอง ทันทีที่ตลาดซื้อขายซัมเมอร์นี้เปิดทำการ คาดว่าอาร์เซนอลพอใจที่จะตอบรับข้อเสนอที่ราคา สามสิบ ล้านปอนด์ ขณะที่ดาวซัลโวตัวเก่งของทีม จะเหลือสัญญาอีก สิบสอง เดือนสุดท้าย ทั้งนี้เรอัลมาดริดอาจวางแผนใช้ทางเลือกสุดท้าย คือการเสนอดานี่เซบายอสที่ปัจจุบันอยู่ในสัญญายืมตัวกับอาร์เซนอลสลับตัวกับโอบามยอง หลังมีข่าวว่าเดอะกันเนอร์อยากเซ็นถาวรกับกองกลางชาวสเปนเช่นกัน แต่ไม่มีเงื่อนไขซื้อขาด หลังหมดสัญญาเช่า ปืนอย่าช้าเผยมีคุยหงแลกปาเตส่วนทางออก ความหวังที่อาร์เซนอลจะคว้าตัวโทมัสปาเตอาจยากขึ้น เมื่อมีรายงานระบุว่าทีมตาหมี ต้องการแลกแข้งตัวเก่งกับอเล็กออกเลตชัมเบอร์เลน มิดฟิลด์ลิเวอร์พูล ทีมปืนใหญ่ตกเป็นข่าวกับมิดฟิลด์ทีมชาติกาหน้า และมีข่าวลือว่าตัวนักเตะเองก็พร้อมจะย้ายไปหาความท้าทายในพรีเมียร์ลีก ก่อนหน้านี้บิดาของปาเตบอกว่าดีลของลูกชายกำลังอยู่ในการพูดคุยกันระหว่างอาร์เซนอลและแอตเลติโก แต่กระนั้นเอเย่นของนักเตะก็ออกมาปฏิเสธทันควัน ปาเตมีค่าฉีกสัญญาที่ราว สี่สิบห้า ล้านปอนด์ทำให้เขาตกเป็นที่สนใจของบรรดาทีมในอังกฤษ ข่าวลือระบุว่าอาร์เซนอลพร้อมที่จะเจรจาใส่อเล็กซองลากาเซตเข้าไปในดีล อย่างไรก็ตามล่าสุดเดอะซันระบุว่าตาหมีกำลังเดินเกมเจรจาเบื้องต้นกับลิเวอร์พูลในการปล่อยปาเตไปเล่นในถิ่นแอนฟิลด์ โดยพวกเขาหวังจะได้ออกเลตชามาเลนเป็นตัวแลกเปลี่ยน หากเลือกได้ทีมตาหมีก็ต้องการเก็บปาเตไว้กับทีม และพร้อมเจรจาสัญญาใหม่ที่ให้ค่าเหนื่อยเพิ่มจากเดิมราว หกหมื่นห้าพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์เป็นเท่าตัว แต่หากผู้เล่นต้องการย้าย พวกเขาก็หวังจะควบคุมสถานการณ์เอง และเลือกดีลที่ดีที่สุด ปาเตเหลือสัญญากับทีมตาหมีถึงปี สองพัน ยี่สิบสาม ซึ่งเท่ากับที่อ็อกเลดแชมเบอร์เลนมีในทีมแอนฟิลด์มิดฟิลด์ทีมชาติอังกฤษเป็นส่วนสำคัญในทีมหงแดงแต่ด้วยอาการบาดเจ็บที่รบกวนทำให้เขายังไม่ได้ยึดตัวจริงอย่างถาวรในทีมของเยอร์เก้นคล็อปอย่างไรก็ตามยักษ์ใหญ่เมอร์ซี่ไซด์เองก็ไม่ได้มีท่าทีที่จะต้องปล่อยอดีตแข้งอาร์เซนอลออกไปจากทีมอองรีชี้คงห้ามไม่ได้ถ้าโอบาตัดสินใจย้ายออกจากปืนเทียรี่อองรีตำนานผู้ยิ่งใหญ่ของอาร์เซนอลยอมรับว่าไม่อยากให้ปีแอร์อเมริกโอบามยองย้ายออกจากทีมเอมิเรต แต่ถ้าหากถึงวันต้องลาจากกันจริงๆก็เข้าใจได้ว่าเป็นเพราะอะไรในฐานะที่ผมเป็นแฟนบอลทีมอาร์เซนอลแน่นอนว่าอยากให้โอบามยองอยู่กับเราต่อไปอีกนานหลายปีแต่นักฟุตบอลอาชีพต้องตัดสินใจเลือกอนาคตให้ตัวเองโดยมีเรื่องครอบครัวพ่อแม่ชีวิตความเป็นอยู่เข้ามาเป็นปัจจัยร่วมเสมออองรีกล่าวอย่างสุขุมเรารู้ว่านักเตะรักสโมสรและแฟนบอลของตัวเองมากแค่ไหนถ้าเขาพูดออกมาแล้วมันคือเรื่องจริงทางนั้นแหละแต่คุณต้องแยกให้ออกด้วยว่ามันคนละส่วนกันกับการตัดสินใจอยู่ต่อหรือย้ายทีมซึ่งอันนี้คนนอกไม่มีทางเดาออกแน่สมมุติว่าโอบามยองย้ายทีมจริงพวกเราคงคิดถึงประตูมากมายจากฝีเท้าของเขาแน่นอนและยากที่จะหาคนใหม่มาทดแทนซะด้วยส่วนตัวผมเคารพการตัดสินใจของผู้อื่นเสมอแม้มันยากที่จะยอมรับก็ตามไม่มีใครอยากเห็นโอบามยองย้ายออกจากอาร์เซนอลอยู่แล้วแต่ชีวิตมันต้องก้าวเดินต่อไปอย่างไรก็ตามหวังว่าเขาจะเลือกอยู่เล่นฟุตบอลกับทีมเราต่อไปอีกนานหลายปีนะเอเมรี่เชื่อเซบายอสโชว์ฟอร์มช่วยปืนช่วงที่เหลืออูไนเอเมรี่อดีตผู้จัดการทีมอาร์เซนอลมั่นใจว่าดานี่เซบายอสจะเป็นนักเตะคนสำคัญของทีมเมื่อฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษกลับมาลงสนามกันอีกครั้งมิดฟิลด์วัย ยี่สิบสาม ปียังทำผลงานได้ไม่ดีนักนับตั้งแต่ถูกยืมมาใช้งานในถิ่นเอมิเรตส์สเตเดียมทำได้แค่หนึ่งประตูกับสองแอสซิสต์จากการลงสนาม ยี่สิบสี่ เกมทุกรายการแต่เอเมรี่มั่นใจว่าเซบายอสจะกลายเป็นแข้งคนสำคัญของทีมหากเกมกลับมาเล่นในช่วงที่เหลือดานี่เป็นนักเตะที่มีศักยภาพยอดเยี่ยมและมีแนวคิดที่น่าเหลือเชื่อเอเมรี่กล่าวผ่านอาร์สเขาต้องการประสบความสำเร็จสำหรับอาร์เซนอลมันเป็นโอกาสทางการตลาดที่ยอดเยี่ยมเขาเล่นให้กับผมจากนั้นก็บาดเจ็บและหายหน้าไปนานเขาหายกลับมาแล้วและตอนนี้เมื่อลีกกลับมาเล่นกันอีกครั้งเขาจะแสดงให้เห็นถึงศักยภาพของเขาอีกครั้งอย่างแน่นอนมีแรงจูงใจเผยโอบาเคยให้ข่าวอยากใส่ชุดขาวสานฝันคุณปูเดอะซันสื่อจอมเสี่ยมได้ยกเอาคำสัมภาษณ์ในอดีตของปีแอร์อเมริกโอบามยองที่เคยกล่าวเอาไว้ว่าอยากที่จะรักษาคำสัญญาที่เขาทำไว้กับคุณปู่ของเขา ก่อนที่เขาจะเสียชีวิต ว่าอยากจะให้ไปเล่นกับทีมราชันชุดขาวสักครั้ง กองหน้าชาวกาบองเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่กำลังเป็นที่ต้องการตัวมากที่สุดในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมา พอนอกจากฟอร์มที่เปี้ยงปั้งแล้ว เขายังไม่ได้ต่อสัญญากับอาร์เซนอลออกไป ทั้งที่เข้าสู่ช่วงปีสุดท้ายของสัญญาแล้ว เดอะกันเนอร์เองก็พยายามอย่างมากที่จะให้เขาเซ็นสัญญาใหม่ออกไป แต่จนในวันนี้ก็ยังคงไม่มีความคืบหน้าในเรื่องนี้แต่อย่างใด ล่าสุดเจ้าตัวก็มีข่าวกับทีมราชันชุดขาว แต่ก็ถูกเดอะซันโยงเอาคำสัมภาษณ์ที่โอบาเคยให้ไว้เมื่อปี สองพันสิบหก ในตอนที่เล่นให้กับดอร์ทมุนด์ว่าเขานั้นต้องการที่จะทำตามสัญญาที่เขาทำไว้กับคุณปู่ของเขา ก่อนที่จะเสียชีวิตลงไปเสียก่อน ปู่ของเขาเติบโตและมาจากเขตเมืองที่อยู่ใกล้ๆกับกรุงมาดริด จึงทำให้เจ้าตัวตามเชียร์ทีมราชันชุดขาวมาตลอด จนทำให้ได้ขอร้องกับหลานว่าอยากให้เห็นใส่เสื้อทีมราชันชุดขาวลงแข่งสักครั้งในชีวิต ก่อนที่ปู่ของผมจะเสียชีวิตเมื่อสองปีก่อน ผมได้สัญญากับเขาว่าวันหนึ่งผมจะไปเล่นให้กับทีมราชันชุดขาวตามที่เขาต้องการ ปู่ของผมเคยใช้ชีวิตในอาวีลา ย่านชุมชนเมืองที่อยู่ไม่ไกลจากกรุงมาดริด และมันทำให้เขาผูกพันกับทีมราชันชุดขาวมานาน ผมรู้ว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย แต่ผมยังฝังมันไว้ในความทรงจำเสมอเกี่ยวกับเรื่องนี้ นอกจากนี้ผมยังชื่นชอบในตัวของฮิวโก้ซานเชส ตำนานเรอัลมาดริด และเคยเลียนแบบท่าดีใจของเขาบ่อยๆอีกด้วย ผมเห็นการเล่นของเขามากมายบน YouTube และยังมีภาพจำของเขามาตั้งแต่ตอนที่ยังเป็นเด็ก นั่นยิ่งทำให้ผมอยากไปสัมผัสที่นั่นจริงๆสักครั้งในชีวิต